จาก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จนครบ สี่สิบเก้า ปีในวันนี้ นอกจากทางพิเศษทั้ง แปด สายทางที่เปิดให้บริการแก่ผู้ใช้ทางพิเศษมาอย่างต่อเนื่อง การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมยังคงก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาโครงข่ายระบบทางพิเศษเชื่อมโยงระบบคมนาคมและอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชนโดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และขณะนี้มีโครงการทางพิเศษที่อยู่ระหว่างการดำเนินการเร่งด่วน สาม โครงการประกอบด้วยโครงการก่อสร้างทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ปริมณฑลทางด้านตะวันตกรวมถึงการเดินทางจากจังหวัดภาคใต้และช่วยลดปัญหาการจราจรช่วงบางโคล่สะพานพระรามเก้าดาวคะนองและถนนพระรามที่สองโดยการก่อสร้างได้ดำเนินการไปแล้วในสัญญาที่สองและสัญญาที่สี่ ส่วนสัญญาที่หนึ่งและสัญญาที่สามได้มีการลงนามสัญญาจ้างแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าโครงการดังกล่าวจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการระบบทางด่วนขั้นที่สามสายเหนือระยะที่หนึ่งตอน เอ็น สอง ถนนประเสริฐมนูกิจถนนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกและระยะที่สองส่วนทดแทนตอน เอ็น หนึ่ง บางซื่อถนนประเสริฐมนูกิจเพื่อแบ่งเบาปัญหาจราจรติดขัดบนถนนประเสริฐมนูกิจและถนนประดิษฐ์มนูธรรมบริเวณทางแยกต่างระดับฉลองรัฐและเชื่อมโยงโครงข่ายทางพิเศษให้เป็นโครงข่ายในแนวตะวันออกตะวันตกอย่างสมบูรณ์การดำเนินการอยู่ระหว่างจัดทำรายงานขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ และคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกได้อนุมัติให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเดินหน้าก่อสร้างในส่วนของ เอ็น สอง โดยไม่ต้องรอ เอ็น หนึ่ง ตามขั้นตอนเดิม นอกจากนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการสองโครงการในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้และถือเป็นทางพิเศษสายแรกที่ก่อสร้างเป็นอุโมงค์ในภูมิภาคคือโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองระยะทาง สามจุดเก้าแปด กิโลเมตรและโครงการทางพิเศษสายเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อไปยังสนามบินภูเก็ตเพื่อรองรับการเดินทางและท่องเที่ยวและขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำร่าง ที โอ อาร์ จ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจการเงินและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยเร็วที่สุด และเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบัน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และการให้บริการแก่ผู้ใช้ทางพิเศษ โดยเฉพาะการจัดเก็บค่าผ่านทาง ได้เพิ่มทางเลือกใหม่ ด้วยการติดตั้งระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น หรือ Multi Lane Free Flow หรือ M-Flow ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม โดยร่วมกับกรมทางหลวงในการบูรณาการให้เป็นไปในรูปแบบและมาตรฐานเดียวกัน เพื่อแก้ไขปัญหารถติดหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง โดยมีการดำเนินงานเป็น สาม ระยะคือ ระยะที่ หนึ่ง ติดตั้งระบบ M-Flow บนทางพิเศษฉลองรัฐที่ด่านจตุโชติด่านสุขาภิบาล ห้าขีดหนึ่ง และด่านสุขาภิบาล ห้าขีดสอง ระยะที่ สอง บนทางพิเศษฉลองรัฐในด่านที่เหลือ ทางพิเศษบูรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกรวม หกสิบ ด่าน ระยะที่ สาม บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยา รวมทั้งโครงการต่างๆในอนาคต จากปีที่ สี่สิบเก้า เพื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะยังคงพัฒนาศักยภาพต่อไปเพื่อให้ทางพิเศษเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ปลอดภัย ได้มาตรฐาน สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนไทยได้อย่างยั่งยืน